เฉาก๊วยในตู้มันน่ะ
ไหนเนาะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ดูดิ
นี่
เออ
ไหนเนี่ยนี่
นี่ มันไม่ใช่นิ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในถุงเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่นี่
โน่น
เนี่ย
เนี่ย
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวนะไม่ต้องมันจะร่วงหมดเอาแค่เฉาก๊วย เนี่ย
โอ้ โหอย่างเยอะ
ทำอะไรกินได้เนี่ย
เฉาก๊วย
ทำอะไรได้กินได้เนี่ยก็คือ
ฮะเราขอลองจับหน่อย
ขอลอง
หน่อย
เนี่ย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 มาเนี่ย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 ขยับมาเนี่ย
มาแล้ว ขอถือหน่อย
เอ้าทำไม
ฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
นิ่ม นิ่ม
ปลาทำไมลืมจัง
ทำยังไงกินอ่ะ เอาใส่
หั่น
ถ้วย
เอาใส่นมเย็น
นมเย็น
ไม่หั่น
หืม
หั่น
หั่น
หั่นสิไม่ต้องไม่ต้องมันต้องหั่นเป็นลูกเต๋าก่อนสิ
ลูกเต๋าลูกเต๋าอย่างนี้ไง
นะ ใช่ มานี่มาเดี๋ยวป้าหั่นเอง
แต่เขาอยากลองหั่นนะ
โอเค
ขอลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
ขอลองบ้า
นี่
ง
เนี่ยนะหั่นไปเมื่อวาน
ที่จะใส่เม็ดเล็ก
กินนี่เอาเอาใส่นี่ก็ได้มั้งใส่นมนมชมพู
ปลาเนี่ยจะใส่เม็ดเล็ก
อะไรเหรออยาก
นมชมพูไหมนมนม นมโรงเรียนผสมน้ำแดงอ่ะ
โอเค
ไม่เอา
ฮะ ไม่เอามันจะกินยังไงอ่ะ
เอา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 
กินอย่างนี้มันจืดนะเนี่ยมันมันไม่มีน้ำเชื่อมแล้วเนี่ยมันเป็น มันเป็นเฉาก๊วยแบบมีแต่เนื้อเฉาก๊วยมันจะเละ
นี่เดี๋ยวทำให้อยากเอา
ขอต่อย
เอ๊ะ
ผสม
ขอต่อย ขอต่อย
เดี๋ยวก็ไม่เคยเห็นเหรอ
ก็ขอลอง
หืมมันจะเละยังมันจะเละจับไว้
นี่
ขอลอง
ดีเอามาหั่นก่อนเอามาหั่นกันมา
ผสม ป้าหลามา
บาลาเบะเรียกว่าคิวใหญ่
นี่ไง
คิ้วคืออะไรแล้วป้าเราเห็นมีน้ำด้วย
ก็น้ำเฉาก๊วย
เอาออกมาได้ไหม
เขาจะหั่นยังไงวะเนี่ย
นี่ขอใกล้กิน
เฉาก๊วยมันขมนะคุณกัส
มันแผ่นเลยนาชอบกิน
ไม่
หืม
นาชอบกินเฉาก๊วย
น้ำเฉาก๊วยมันขมนะ
หอม
มันมันที่จริงเขาต้องกินใส่น้ำเชื่อม
โอ้ยหอ
น้ำเชื่อมก็คือน้ำผึ้ง
พึ่งมันเป็นน้ำมันมันเป็นก้อนใหญ่ป้ามาลองทำให้ดู ลองดูก่อนไม่รู้อร่อยป่ะ ไม่เคยทำหรอกเอามาลองให้ดูก่อน
โอเค
นะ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 หลบก่อนหลบก่อน
คันตูดจัง
พอพอ ล้างมือแล้วนะเมื่อกี้ยังไม่ล้าง ช้อนไว้น้องด้วย นมนมชมพู
อืมอร่อยน้ำอร่อย
เฉาก๊วย
ปลาข้าวปีแล้ว ช่อนเด็กจัง
ของพี่โฟกัสกับพี่อันนา
ตักอันนี้ด้วยสินะ
ของพี่โฟกัสกับพี่อันนาก็เล็ก
อะไร
ตักตักเฉาก๊วยไปด้วยดิ
ตรงนี้เด็กขอใหญ่
นี่ตักตักน้ำตักนมกับกับเฉาก๊วยขึ้นไปกินพร้อมกันนะมันจะอร่อยไหนโปรลองดิ
นี่
อ่ะ อืมเป็นไง อร่อยปะ
อร่อย
อืมมันหวานพอดีใช่ไหมไม่หวานมาก ไม่หวานมากมันจะหวานหวานพอดีเนี่ย
อะไรเนี่ยตักเฉากล้วยไม่ตายอ่ะ
อร่อยเปล่า อร่อยไหม
เย็น
พอยังอร่อยไหม
อร่อย
เอาบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน